สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการเรื่องหมูหมูนะคะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญก็คือคุณหมอเขมค่ะ และคุณสุกี้ค่ะ เจ้าของสุกี้ฟาร์มหมูนะคะ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าหากมีคำถามที่สงสัย สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่ Facebook เรื่องหมูหมูไทยแลนด์นะคะ ค่ะแล้วเราเข้ามาเริ่มกับคำถามแรกกันเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะอยากทราบว่าปริมาณผลผลิตของหมูในฟาร์มของคุณสุกี้เนี่ยค่ะมีประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะตอนนี้นะคะในสุกี้หมูฟาร์มของเรานะคะก็เป็นสุอ่าฟาร์มสุกรขุนนะคะมีแม่หมูคือ สองพัน แม่นะคะก็เฉลี่ยลูกต่อครอกคืออยู่ที่ สิบสาม ตัวนะคะเฉลี่ยลูกมีชีวิตต่อครอกอยู่ที่ สิบเอ็ด ตัวค่ะแล้วก็จำนวนลูกหมูหย่านมต่อแม่ต่อปีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะเอ่อก็คืออยากจะทราบว่าในฟาร์มของสุกี้หมูฟาร์มเนี่ยนะคะคือมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไหมคะคุณหมอ
เราต้องรู้ก่อนว่าในปัจจุบันนี้ลูกหมูหย่านมต่อแม่ต่อปีนะครับจะอยู่ที่ สามสิบ ตัว เพราะว่าเนื่องจากหมูได้มีการเปลี่ยนแปลง genetic หรือดัดแปลงมาแล้ว ค่าเฉลี่ยของลูกทั้งหมดต่อคอกจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเอ็ด ตัวต่อคอกต่อแม่นะครับ และมีค่าเฉลี่ยลูกคลอดมีชีวิตเนี่ยต่อคอกจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ตัวครับผม
คำถามต่อไปนะคะ ถ้าจำนวนลูกหมูเนี่ยเยอะมากขนาดนี้ แล้วขนาดตัวลูกหมูเนี่ยมีขนาดที่เล็กลง มันจะไม่ส่งผลกระทบต่ออัตราการรอดชีวิตของลูกหมูเหรอคะ
ครับยิ่งจำนวนลูกที่เยอะขึ้นใช่ไหมครับยิ่งลูกเยอะขนาดตัวก็จะเล็กลงความสามารถในการกินนมก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ลูกหมูนั้นนะรอดเมื่อรอดแล้วหย่านมเสร็จแล้วต้องรอดไปถึงจนระยะที่เราจะจับขายถูกไหมครับก็คือเราจะจัดการยังไงก็คือเช่นลดการติดเชื้อจากแม่และมีการจัดการเล้าอนุบาลที่ดีนะครับ
อืมค่ะคุณหมอเข็มคะแล้วตอนนี้น้ำหนักจับขายที่ปัจจุบันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อ ก็คือเราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็คือลูกที่ที่เราจะจับขายอ่ะปัจจุบันอาจจะอยู่ประมาณอย่างน้อยประมาณยี่สิบเจ็ดตัวนะครับโดยแต่ละตัวน้ำหนักที่เราจับขายก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะเมื่อเราเอายี่สิบเจ็ดอ่ะมาคูณประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเราจะได้ประมาณสามพันกว่ากิโลต่อแม่ต่อปีถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะน้ำหนักที่เราจับขายในปัจจุบันอ่ะจะอยู่ที่มากกว่าสามตันครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วจะทำยังไงให้หมูจะขายได้ตามเป้าที่ตั้งไว้อะคะ
ครับ อ๋ออย่างแรกเลยเราต้องดูนะครับเราต้องดูว่าเราจะทำไงอ่ะให้แม่มีสุขภาพที่ดีพอแม่มีสุขภาพที่ดีลูกที่เกิดมาก็จะมีสุขภาพที่ดีถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
สองให้ดูลูกหย่านมนะครับติดเชื้อจากแม่ให้ได้น้อยที่สุดถ้าถ้าลูกมีการติดเชื้อได้น้อยก็จะทำให้ผลผลิตเราอะมากขึ้นสามครับด้านอาหารและการจัดการที่ดีถ้าเราจัดการสามข้อที่ที่ผมบอกได้อะเราก็จะมีหมูที่ขายตามเป้าที่เราตั้งไว้ครับ
ค่ะงั้นเรามาต่อกันจากเมื่อสักครู่นะคะคือคุณซุกี้มีคำถามค่ะ
ก็อ่าอยากจะถามคุณหมอนะคะว่าแล้วทีนี้เราจะทำยังไงค่ะให้แม่หมูไม่อมโรค
ครับเอ่อทำได้โดยการทำให้ฟาร์มนั้นนะไม่มีโรคครับหรือทำให้หมูนั้นนะมีภูมิต้านทานต่อโรค
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเช่นการทำวัคซีนนะครับก็จะช่วยได้ในเรื่องนี้ครับ
ค่ะแบบนี้คุณหมอช่วยอธิบายเรื่องวัคซีนที่ใช้ในปัจจุบันที่ใช้ภายในฟาร์มหน่อยได้ไหมคะ
ครับเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าการที่เราเลือกจะใช้วัคซีนเนี่ยต้องมีวัตถุประสงค์อะไรและมีความเหมาะสมของ ฟาร์มเราไหมว่าฟาร์มเราต้องใช้วัคซีนแบบไหนวัคซีนนะแบ่งจะแบ่งเป็นทั้งเชื้อเป็นและก็เชื้อตายครับ
อืมค่ะแล้วแบบนี้คุณหมอช่วยอธิบายเรื่องอ่าวัคซีนเชื้อเป็นกับเชื้อตายหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเอ่อเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของวัคซีนเชื้อเป็นก่อนนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาพูดเรื่องข้อดีข้อดีของวัคซีนเชื้อเป็นนะครับสามารถกระตุ้นภูมิได้ทั้งแบบ เอช เอ็ม ไอ และก็ ซี เอ็ม ไอ ครับ โดยเชื้อเป็นอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเชื้อตายครับเพราะมันสามารถเข้าไปทำลายเชื้อไวรัสที่อยู่ในเซลล์ได้ และยังสามารถกระตุ้นภูมิแบบ ซี เอ็ม ไอ ได้ครับโดยไม่ต้องใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆหรือที่เราเรียกกันว่า adjuvant นะครับ ความปลอดภัยของเชื้อเป็นนะครับ ก็คือการที่เราใช้วัคซีนได้แต่แต่ละตัวเราก็ต้องมีการผ่านการรับรองทางทาง เอฟ ดี เอ หรือจะเป็น อย.
อ่า
โดยจะมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับของสากลนะครับแล้วก็จะสามารถควบคุมปัญหาจากโรคต่างๆได้ครับเช่นโรคเพอร์ก็ควบคุมได้ครับเราก็จะมาถึงในข้อเสียของเชื้อเป็นนะครับ ก็คือไม่ค่อยมีความคงทนต่อความร้อนครับหรืออาจเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบในการก่อโรคได้ครับ
อือฮึ
อืม
ส่วนวัคซีนเชื้อตายนะครับก็จะมีข้อดีคือทนต่อความร้อนมากกว่าวัคซีนเชื้อเป็น
ค่ะ
มีความปลอดภัยสูงกว่าครับ สามารถใช้ในฟาร์มที่ไม่เคยเกิดโรคนั้นๆได้ครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ของวัคซีนเชื้อตายนะครับก็คือกระตุ้นภูมิได้เฉพาะแค่ เอช เอ็ม ไอ ครับต้องใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพหรือ adjuvant นะครับ
อืม
ต้องมีการกระตุ้นกระตุ้นภูมิหลายๆครั้งครับผม
อืม
คุณหมอคะแล้วอ่าภูมิคุ้มกันจากวัคซีนในตัวแม่เนี่ยจะส่งผ่านไปถึงตัวลูกได้ยังไงคะ
แอนติบอดีจากวัคซีนในตัวแม่นะครับส่วนมากจะอยู่ในรูปแบบของโคลอสตรุมหรือที่เรารู้จักกันว่านมน้ำเหลืองนั่นเองครับ
อืม
ส่วนมากจะเป็นรูปในรูปแบบของ ไอ จี จี จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบคือ neutralizing antibody กับ non-specific antibody ครับ
อ่าแล้วแบบนี้เราจะทราบได้ยังไงคะว่า วัคซีนที่เราทำไปเนี่ยมันได้ผลนะคะ
การตรวจสอบว่าวัคซีนที่ใช้สามารถป้องกันโรคได้หรือไม่นะครับต้องใช้ทั้ง อีไลซ่า และ neutralizing antibody ต่อเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของฟาร์มนั้นๆครับ จึงจะสามารถบอกได้ว่าวัคซีนที่เราทำสามารถปกป้องโรคได้ได้หรือไม่ครับ
คุณหมอคะ
ครับ
คืออย่างได้ยินคำว่าอ่าไวรัส like particle ค่ะแต่ว่าไม่ทราบว่ามันคืออะไรคุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ virus like particle นะครับหรือที่เรารู้จักกันว่า วี แอล พี เอส นะครับคือโปรตีนที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนไวรัส
อืม
สามารถไปกระตุ้นร่างกายให้ตอบสนองโดยการสร้างภูมิที่มีความจำเพาะ มีความบริสุทธิ์ของแอนติบอดี มีส่วนช่วยในการลด side effect และลดปัญหาการแพ้วัคซีนได้ครับ
ค่ะคุณหมอคะ แล้วอย่างนี้ เอ็ม ดี เอ เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ เอ็ม ดี เอ นะครับ ย่อมาจาก Maternally Derived Antibody นะครับ ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันที่ถ่ายทอดจากแม่ไปสู่ลูก โดยผ่านทางนมน้ำเหลือง ก็คือจะทำให้ลูกอ่ะมีภูมิคุ้มกันในช่วงต้นครับผม
คุณหมอคะแล้วอย่างตัวลูกหมูค่ะได้กินนมน้ำเหลืองจากแม่แล้วได้รับภูมิคุ้มกันจากแม่แล้วยังจำเป็นจะต้องทำวัคซีนในลูกหมูไหมคะ
ครับ ในเมื่อลูกหมูอ่ะได้รับภูมิต้านทานจากแม่จากโคลอสตรัมแล้วถูกไหมครับ มันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันในช่วงต้นอายุของลูกหมู พอลูกหมูโตขึ้นมา ภูมิคุ้มกันที่ได้จากแม่ก็จะลดน้อยลงไป เราควรทำวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิให้ลูกหมูมีภูมิ เพื่อป้องกันโรคจนถึงระยะจับขายครับ เพื่อให้ผลผลิตของเรานั้นมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นครับ
คุณหมอคะเคยได้ยินเอ่อเรื่องวัคซีนสามโรคมาค่ะแล้วอย่างนี้วัคซีนสามโรคเนี่ยนำมาใช้ได้จริงไหมคะ
ครับ ครับ ส่วนของวัคซีนรวมอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าวัคซีนรวมที่นำมาใช้อ่ะรวมโรคอะไรบ้าง โดยจะเป็นไวรัสสามตัวก็คือเชื้อ PRRS เชื้อ Circo และก็ไมโคพลาสมานะครับ โดยวัคซีนรวมเนี่ยเขาเอามาใช้แล้วมีการใช้ได้ดีและก็ได้ผลที่ดีด้วยครับ ครับ การเอาวัคซีนรวมอ่ะมาใช้จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยครับ และมีงานวิจัยรองรับประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นๆด้วยครับ ส่วนข้อดีของการใช้วัคซีนรวมก็คือลดแรงงาน ลดการติดเชื้อจากเข็มที่เราใช้ถูกไหมครับ หมูช้ำน้อยลง มีการวางโปรแกรมวัคซีนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับฟาร์มไหนที่มีการติดเชื้อ PRRS แล้วนะครับ สามารถใช้วัคซีนแบบแยกได้ โดยเราจะดึงเอาวัคซีนของเชื้อ PRRS มาฉีดก่อนในช่วงสัปดาห์แรกครับ และสัปดาห์ที่สองและสามจะเป็นวัคซีนของ Circo กับไมโคพลาสมารวมกันครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะ โดยผ่านแฟนเพจ เรื่องหมูหมูไทยแลนด์นะคะ คำถามนะคะมาจากคุณ Coco Nut นะคะ คุณ Coco Nut ขอถามว่า ไมโครพลาสมาเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่หรือเปล่าคะ
เราต้องตอบก่อนเลยครับว่าไมโคพลาสมาเป็นแบคทีเรีย ซึ่งมีความสำคัญมากในฟาร์มสุกรในบ้านเรานะครับ โดยแบคทีเรียไมโคพลาสมานะครับ จะมีความสำคัญในระบบทางเดินหายใจของสุกรเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราควบคุมโรคนี้ไม่ได้ครับ โรคปอดทั้งหมดที่ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อทางแบคทีเรีย ไวรัส ก็จะทำให้ควบคุมยากมาก ควบคุมยากมากยิ่งขึ้นครับ
อืม ค่ะ
โดยไมโคพลาสมานะครับ จะเข้าไปทำลายซีเลียของระบบภูมิคุ้มกันในในระบบทางเดินหายใจนะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่า mucociliary apparatus นะครับ จะทำให้การโบกพัดเชื้อต่างๆออกจากร่างกายเสียไป
อืม
จึงทำให้เชื้อที่มีอยู่ในร่างกายหรือเชื้อจากภายนอก ร่างกายเข้ามาก่อโรคได้ง่ายขึ้น และมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นโรค PRRS เอ พี พี Gasser Disease หรือ Circovirus ก็ตามครับ
อื
ครับแล้วอย่างฟาร์มของคุณสุเนี่ยครับเคยมี ปัญหาของไมโครพลาสมาไหมครับ
ก็ที่ฟาร์มนะคะก็จะพบเป็นอ่าหมูเนี่ยค่ะมีอาการไอนะคะมีการไอเสียงดังค่ะแล้วก็อ่ามีลักษณะตัวขาวค่ะขนหยาบๆนะคะแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ช้าหมูก็มีการแตกไซส์ด้วย
ครับ ถูกต้องเลยครับที่คุณสุได้พูดมา โดยโรคของไมโครพลาสมานะครับจะมีอัตราการป่วยที่สูงอัตราการตายอัตราการตายที่ต่ำโดยส่วนมากอาจจะตายเพราะว่าโรคแทรกซ้อนครับโดยการประเมินโรคไมโครพลาสมานะครับภายในฟาร์มของเราอ่ะจะสามารถดูได้สามอย่างประกอบกันก็คือ หนึ่ง เอ ดี จี เอฟ ซี อาร์ สอง lung score คือดูรอยโรคที่ปอดนะครับหรือ lung consolidation นะครับ สาม อัตราการไอ Coughing Index หรือว่ามีการโดย อาการของไมโครพลาสมานะครับหลักๆคือ ไอแห้งครับผม
แล้วเรื่องการทำวัคซีนล่ะคะ
ครับการทำวัคซีนนะครับเราต้องทำทั้งลูกสุกรและก็แม่สุกร ควบคู่กันไปด้วยนะครับลูกสุกรอ่ะจะทำวัคซีนประมาณ อายุที่สามสัปดาห์หลังคลอดหรือขึ้นอยู่กับสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มครับ
อ๋อค่ะ นะคะอย่างในฟาร์มนะคะมีปัญหาหมูท้องเสียค่ะสงสัย เพิร์สนะคะต้องอ่าส่งตรวจอะไรบ้างคะ
ครับเราต้องบอกก่อนว่าการตรวจแลบอะต้องมีวัตถุประสงค์ในการตรวจครับว่าต้องการตรวจเพื่ออะไร ตรวจหาอะไรกันแน่ตรวจแลบอย่างไรให้คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปให้มากที่สุดครับผลแลบที่ได้ออกมาตรงกับปัญหานั้นๆของเราหรือไม่แล้วจึงวางแผนการทำแลบ การเก็บตัวอย่างในการส่งตรวจแลบนั้นๆนั่นเองครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วการตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ยสามารถใช้ในกรณีของโรคเพิร์สนี้ได้ไหมคะ
ครับการตรวจ พี ซี อาร์ นะครับสามารถบอกได้ว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ กรณีได้ผลเป็นบวกแสดงว่ามีเชื้อแต่ไม่ได้หมายความว่าสุกรนั้นป่วยหรือเป็นโรคนั่นเองนะครับ
อืม
เราต้องดูอาการป่วยของสุกรร่วมด้วยต้องมีกระบวนการในการเลือกเก็บตัวอย่างเพื่อส่งตรวจแลบครับโรคเพิร์สที่คุณสุได้สงสัยนะครับจุดที่สำคัญเลยคือสุกรมีอาการแท้งหรือไม่นั่นเองนะครับถ้าสุกรแท้งอ่ะเราจะเก็บตัวอย่างอย่างไรเพื่อส่งตรวจครับ
แล้วถ้าอย่างเราเก็บลูกสุกรที่แท้งมาตรวจจะได้ไหมคะ
ครับในกรณีที่เก็บลูกสุกรที่แท้งมาตรวจจะไม่สามารถหาเชื้อไวรัสได้เพราะอย่าลืมนะครับว่าเชื้อเพิร์สเป็นเชื้อ อาร์ เอ็น เอ ไวรัส เชื้อจะถูกทำลายได้ง่ายครับฉะนั้นในกรณีที่แม่สุกรเพิ่งป่วยหรือแท้ง
อืม
เราจะเลือกเก็บตัวอย่างอย่างไรเราก็ควรจะเลือกเก็บเลือดมาตรวจเพราะว่าในเลือดมีไวรัสอยู่ก็จะสามารถบอกได้ว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนั่นเองครับ
ค่ะนอกเหนือจากที่เราตรวจเลือดแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บตัวอย่างอย่างอื่นมาตรวจอีกได้ไหมคะ
ได้ครับเราจะใช้ process fluid ครับโดยเราต้องอธิบายก่อนว่า process fluid นั้นคืออะไร process fluid นั้นคือของเหลวที่ถูก การผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการตรวจวินิจฉัย เช่นพวกน้ำลายครับ โดยเราจะสามารถใช้น้ำลายมาตรวจหาเชื้อ
อืม
PRRS ได้ครับ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากการตรวจ พี ซี อาร์ แล้วเนี่ยยังจะมีการใช้วิธีการตรวจอื่นๆอีกไหมคะ
มีครับ เราจะใช้วิธีการตรวจแบบ ELISA ก็ได้นะครับ การตรวจวิธีแบบ
อืม
ELISA ล่ะจะเป็นตัวมอนิเตอร์ให้รู้สถานะภายในฝูง แต่ปริมาณ titer ที่พบจาก ELISA นะครับ จะไม่ได้แปลว่าสุกรนั้นป่วยมากหรือป่วยน้อยครับ ส่วนการทำ sequencing คือการหาระดับเบสต่างๆ ของเชื้อ เช่น ดี เอ็น เอ sequencing การทำ sequencing ใน PRRS นั่นเอง ก็จะทำให้ดูหน้าตาของเชื้อไวรัส PRRS และสามารถดูความแตกต่าง ระหว่างเชื้อกับวัคซีนได้ครับ แต่จะไม่สามารถคาดเดาการป้องกันได้ครับ
โอเคค่ะค่ะแล้วก็มีคำถามมาจากทางบ้านอีกแล้วนะคะคำถามนี้มาจากคุณมาชิตะค่ะถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าฟาร์มของเรามีปัญหาเรื่องของเชื้อเซอร์โคหรือเปล่าอะค่ะ
โอ้คำถามมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยปะครับเนี่ย
อืมก็เดินทางมาไกลอยู่นะคะ
<laughs> ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมารู้จักกับเชื้อเซอร์โคไวรัสก่อนนะครับ ว่าเซอร์โคไวรัสนั้นอ่ะจริงๆแล้วมันมีหลายสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่พบได้บ่อยในประเทศเราก็คือ พี ซี วี ทู กับ พี ซี วี ทรี นั่นเองนะครับ ซึ่ง พี ซี วี ทู เนี่ยก็สามารถแบ่งได้เป็นอีก ทั้งเป็น สอง เอ สอง บี สอง ซี สอง ดี ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
โดยประเทศไทยนะครับจะเจอตัวแรกเลยก็คือ พี ซี วี สอง เอ
ค่ะ
แล้วก็เลยมีการพัฒนาทำวัคซีนขึ้นมา แต่กลับกันครับปัจจุบันนั้นเจอ พี ซี วี สอง ที่เป็น สอง ดี ขึ้นมานะครับ โดยมีความชุกมากที่สุดนะครับ เมื่อลองเราก็เลยทำการทดลองนะครับ เอาวัคซีน พี ซี วี สอง เอ อะมาใช้ และพบว่าวัคซีน พี ซี วี สอง เอ อะสามารถ cross protection ได้ครับ
อืมแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงคะว่าวัคซีนที่เอ่อที่ทำไปเนี่ยมันสามารถ
ครับ
cross protection ได้อะค่ะ
ครับ เออ อย่างอื่น อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องดูว่าหมูอะต้องไม่มี clinical sign ครับ เช่น ที อาร์ ดี ซี ที เอ็ม ดับเบิลยู เอส ที บี เอ็น เอส หรือ reproduction failure ครับ สอง เราก็จะดูจากซากนะครับ ดูรอยโรคจากการผ่าซากครับ ดูว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตไหม ถ้าโตอ่ะเราก็นำต่อมน้ำเหลืองนั้นนะมาส่งตรวจแลบเพื่อ confirm ว่าเป็น circo หรือไม่ครับ
อืมโอเคค่ะคุณสุดูทำหน้าน่าสงสัยนะคะมีคำถามอะไรจะถามเพิ่มอีกไหมคะ
ก็อยากจะถามอะค่ะแล้ววัคซีนที่ดีเนี่ยค่ะดูได้จากอะไรคะคุณหมอ
ครับ ครับ วัคซีนที่ดีนะครับ เราต้องดูก่อนว่า หนึ่ง เราฉีดวัคซีนไปอ่ะว่าสุกรอ่ะมีอาการแพ้ไหม สอง ทำวัคซีนเข็มเดียวแล้วสามารถอยู่ได้นานหรือเปล่า สาม หมูที่ในฟาร์มเราอ่ะต้องมีขนาดที่เท่าๆกัน ไม่มีการแตกไซส์ครับ สี่ หมูโตดี เอ ดี จี เอฟ ซี อาร์ ดี ครับ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะแล้ววิธีการตรวจทางห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการเนี่ยคือสามารถตรวจอะไรได้บ้างคะ
การตรวจเชื้อเซอร์โคไวรัสนะครับ ในห้องปฏิบัติการเราจะ identify ได้จาก หนึ่ง พี ซี อาร์ สอง คิว พี ซี อาร์ สาม in situ สี่ Immunohistochem นะครับ โดยการตรวจ ELISA เนี่ยจะไม่เป็นที่นิยม เพราะว่าไม่สามารถบอกระดับปริมาณภูมิคุ้มกันหรือ titer ได้ครับ คิว พี ซี อาร์ บอกสามารถบอกระดับปริมาณไวรัสในตัวอย่างได้ครับ บอกก่อนว่าการทำวัคซีนเชื้อเซอร์โคไวรัสนะครับ จะลดปริมาณไวรัสในกระแสเลือดได้ จึงทำให้ลดอาการทางคลินิกได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นในฝูงที่ทำวัคซีนเซอร์โคการตรวจ คิว พี ซี อาร์ จะพบว่ามี viremia ที่สูง แต่เราต้องดูอาการ ที่ทางคลินิกควบคู่กันไปด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆจากคุณหมอเข็มนะคะ และเจ้าของฟาร์มค่ะ คุณซุกี้ค่ะ รวมทั้งแฟนเพจนะคะที่ส่งคำถามเข้ามาทั้งหลายนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ